ดิ
หูหายนะ
บอกไว้บอกไว้บอกไว้ สตันสามวิสองวิสองวิโอเคโอเครอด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 
ไอ้เหี้ย ถอยเถอะถอยเถอะเชี่ยเอ้ย
ได้เนี่ย
เอ็ดแม่มึงเล่นเสียงเหรอ
มาละ โค
ได้ควายเอ้ย อย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นกับมันอย่าไปเล่นในป่าดิ
โหเยอะมากอะ
โอ้เทคน่าจะหกไอ้สัตว์
อะไรไม่รู้
โอ้
สวยว่ะ สวย
อือหือ
ไม่ได้หรอก มามา เร็วเด้เร็วเด้เนี่ยมันปั่นกูอยู่เนี่ย
เขาตีข้างหลังกันอยู่อะเด็
โอ้
มานะ
อืม
แต่วะ
รอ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 ได้ โหน่าจะสาบก่อน
แม่งมา
รอรอรอ ทนายเห็นทนายป่ะทนายยิงฟรีนะ
เห็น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  โอ้โหวูดวิงน่ารำคาญ สวยงาม สไนเปอร์
ต้องเอาเหี้ยหมูเนี่ยไอ้ควายเนี่ย
วอยไล่อยู่วอยไล่ sniper อยู่
จะหยุดมันยังไงก็หยุดไม่ได้หรอก ต้องดิฟอินอย่างเดียว
อ๋อเฮีย sniper
กูไม่มี warp นะ
ไอโค sniper อยู่ตรงนี้ สวย อืมอืมอืม
มีมีไอ้คิดมีไอ้คิด
ไปแล้ว
คุณวิ่งมาต่อ
โดนขาดโดนขาด โดนขาดไอ้สัตว์โดนขาด
เมื่อกี้มัน
โดนขาด
ไอคีบเหรอ
เออ โดนขาดที่ควายเอ้ย
sniper
อะไรมา
ไอ้สัตว์ โอ้ย
เนี่ยตีปะ snipe
ไม่มีไม่มี ไม่มี
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่
กูฮิวให้
ไอ้เฮียเทคไอ้สัตว์ไม่ตายไม่ตายต้องไม่ตายไอ้ที่มันเออ
สวย เดี๋ยวกูบล็อกไอ้สัตว์
สนายสนาย
sniper คิวคิวคิว เฮ้ยกูฆ่า sniper กันอยู่นะ
กูไม่ได้ปะกูไอ้นี่อยู่ ดี เอส อยู่
เอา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 
อืม
วิ่งเร็วเร็วไวยังวะ โดนนะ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 
โดนกูหมดอะไอ้สัตว์กูบอกเลย
กูฉุดมึงเองไอ้ควาย
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นไอ้สัตว์
ว่าไงหนู ว่าไงคะ ว่าไง โดดด่า โกเลมกูมีสามตัว โกเลมกูมีสามตัว เจนนุ่นโบตีลูก
เปล่าลูก
ช่วยตีช่วยตีช่วยตี
เจนนุ่นโบเจนนุ่นโบเอาพี่ตีนะ
ช่วยตี
ไปไม่ได้ จริงๆกูให้ตายเลยเฮีย มาดิสัตว์ นี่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  มึงโดนกู
ระวังนะไม่เห็นนะ โบบีมีฮิว
สวย สวยมาก
เวอะไรอะ เรียบร้อย ปะ เยี่ยม
ใจเย็นๆครับครับ ตีเสาอะเสาฮิว ตีละ เออเช็คเกอร์รออยู่
ยังไงเออเชคเกอร์ มึงคิดว่ามึงคือ the best of the world เอ้ย
ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ โดนหมูล็อกกูโดนหมูล็อกไอ้เหี้ยอ้าวใครวะ
กูแล้วกูแล้วช็อตเนี้ย มันโดดทุกอย่างไปหมดแล้ว สู้สู้สู้ดึงไว้หน่อยดึงไว้หน่อยกูมากูมา
ดึงอยู่
เนี่ย
อะไรไหลควาย
โอ้ยเฮียตายว่ะโดนทุกอย่าง ไอ้กอบแล้วป่ะ
เฮ้ย เฮ้ยต้องเอาป้อมว่ะ โอเค ต้องเอาป้อมต้องเอาป้อม